ายชัยพลวิภา
ค่ะ
ครับ
ไพ่ไม่เคยโกหกและไม่เคยเอาใจใครค่ะชัญญาจะเปิดไพ่ให้ลุงพลถามมาเลยค่ะ
ก็อยากจะถามเรื่อง เรื่องอนาคตข้างหน้าเนี่ยผมจะต้องเจออะไรบ้างประมาณนั้น
อนาคตข้างหน้าจะเจออะไรหยิบมาเลยค่ะ1กองนะคะด้วยมือซ้าย5ใบค่ะ
ครับ กล้องไหนก็ได้ใช่ไหมครับ
ค่ะกองเดียวกัน5ใบค่ะ
มือซ้ายใช่ไหม
ค่ะ อีกใบเดียวนะคะ
ครับ
อนาคตข้างหน้าในนี้มีการแบ่งจัดสรรปันส่วน แบ่งผลประกอบการบางอย่างแบ่งชิ้นเค้กนะคะอาจจะมีเงินก้อนก้อนหนึ่งและมีการจัดสรรปันส่วนในการแบ่งกันค่ะ ในนี้ในใจเป็นไพ่กาน้ำร้อนหมายถึงยังคงวุ่นวายสับสนวูบวาบวูบวาบอยู่ตลอดแล้วก็ระวังเรื่องของร้อนฟืนไฟฉุกละหุกปุบปับเร่งเร่งรีบรีบลนลน และในนี้ค่ะไพ่เด็กเด็กหรือบริวารเกี่ยวข้องกับน้ำบ่อคลองบึงการโกรธการงอนกันจะมีการง้องอนกันนะคะไพ่นี้ไพ่มือล็อกกุญแจ หมายถึงยังคงวุ่นวายสับสนไพ่ล็อกกุญแจชัญญาขออีก2ใบค่ะ ไพ่วิญญาณ และในนี้ผู้ใหญ่นะคะ ชัญญาบอกเลยว่าไพ่ วิญญาณช่วงนี้ได้มีการทำบุญแผ่ส่วนบุญส่วนกุศลไหมคะ
ใช่ครับ
มีวิญญาณมาอยู่ด้วยตลอดเลยนะคะในนี้ไพ่วิญญาณหมายถึงมีวิญญาณอยู่ติดอยู่ตลอดเวลาหรือตามนะคะไพ่เจ้ากรรมนายเวร
สิ่งนี้
เปิดเมื่อไหร่ก็
เย็นสดชื่นนมแท้ลาเต้เนสกาแฟกระป๋องลาเต้
ไพ่นี้แม่กุญแจขึ้นมา การง้อการงอนชัญญาขอให้ลุงพลหยิบไพ่เดอะคีย์ใบชัญญา1ใบค่ะ หรือไพ่จะเล่าเรื่องอะไรหยิบมาทั้งหมด5ใบเลยนะคะ ไพ่เอกสารสัญญาคดีความหยิบมาอีก4ใบค่ะ ตอนนี้อยู่ตรงทางเลือกทางซ้ายทางขวาลังเลวิตกกังวล ไพ่พระลุงคิดว่าลุงจะบวชหรือเปล่าคะ
ครับ
มีพลิกกลับตาลปัตรกลับตาลปัตรคือตอนแรกไม่คิดจะบวชแต่อยู่ต้องบวชกระทันหันหรือตอนแรกคิดจะบวชแต่จะมีการผลัดเปลี่ยนเลื่อนดีเลย์ในนี้มีเกณฑ์บวชนะคะ
ครับ
ไพ่ปฏิบัติธรรม ขออีก2ใบค่ะ
ในชุดนี้ใช่ไหมครับ
ในกองเดียวกันค่ะ เฉลิมฉลอง ชัยชนะ ช่วงนี้ยังวุ่นวายสับสนนะคะถ้าหากบวชแล้วทุกอย่างจะผ่านพ้นไปได้ด้วยดี
สาธุ
ช่วงนี้ค่ะเอกสารสัญญาคดีความ ให้ระวังนิดนึงมีเจ้ากรรมนายเวรแล้วก็มีวิญญาณ ติดตามมานะคะไพ่บวชแล้วเนี่ยปฏิบัติธรรม และเข้าทางบุญทางกุศลไพ่นี้เป็นคนที่ปลีกวิเวกไม่ค่อยวุ่นวายกับใคร แล้วก็เจริญเรื่องเกี่ยวข้องกับเรื่องทางธรรมะได้ค่ะอีกใบหนึ่งค่ะชัญญาจะสรุปให้ใช่ค่ะ
เอาชุดนี้ใช่ไหมครับ
ไพ่ผู้มีอำนาจเหนือวิญญาณขออีกใบค่ะ เหมือนมีอะไรต้องการจะสื่อ ไพ่พ่อแก่ฤาษี ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นจะมีผู้ใหญ่เข้ามาช่วยเหลืออยู่บ่อยๆเป็นไหมคะช่วงนี้ผู้ใหญ่เข้ามาให้ความช่วยเหลือ
ก็ ครับก็จะมีคนที่คอยให้ ก็เรียกที่ปรึกษาต่างๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นอยู่
จัญญาขอหยิบมาหนึ่งใบเลยค่ะทั้งหมดนี้ใบเดียวเท่านั้นค่ะ
กองไหนก็ได้ใช่ไหมครับ
ค่ะ
มีกองไหนที่ผมยังหยิบเท่านี้ใช่ไหม
แล้วแต่เลยค่ะกองเดียวใบเดียวค่ะ แฮงแมนช่วงนี้นะคะมีแก๊สเส้นท้องอืดมีปวดหัวศีรษะไมเกรนนะคะ เป็นเรื่องราวคาราคาซังช่วงนี้กินไม่ได้นอนไม่หลับไหมคะ กินไม่ได้นอนไม่หลับมานานมากแล้วแล้วก็ปวดหัวไมเกรนเป็นเรื่องราวที่คาในใจขออีกใบค่ะ
ครับ
ในนี้เป็นแม่บ้านแม่ศรีเรือนด้วยนะคะมีความเป็นผู้หญิง สูงอ่อนไหวฉันอยากขออีก3ใบ จะสรุปให้ค่ะ จะมีธุรกิจส่วนตัวเร็วๆนี้นะคะหรือจะทำอะไรมาบางอย่างการพูดเจรจาต่อรองค่ะ ช่วงนี้อาจจะวุ่นวายใจหรือได้ connection อะไรมาช่วยค่ะระแวงระวังทุกอย่างเลยช่วงนี้จะทำอะไรยังไม่มั่นใจยังกล้าๆกลัวๆอยู่
ต้องคิดก่อนเสมอครับ
ใช่ค่ะระแวงมากยิ่งขึ้นค่ะ